คนที่หนึ่ง ได้แก่ไม่ใช่อีมา เฮ้ย วิจิตรวิจิตร วิจิตร วิจิตร ไม่ใช่สมจิตครับสมจิต สมจิตรับกระเป๋าครับ โอ้โหได้ทั้งสองคนเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมพอทำบุญมาแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงก็ไปให้กูเนี่ย อันที่สอง อันที่สองอันไหน อันที่สองอันไหนเป้ เป้มีคนชื่อเป้ไหม ไม่มี คน อะไรเนี่ย ไม่ได้ตีแต่เล่นได้หรอ พี่จ๋าครับพี่จ๋า พี่จ๋า อ้าว มา มาช้า ยังจะได้อีกโอ้โหป๋าบ้าครับ ผมพูด เอาเงินใช้ใช้เงินแก้ปัญหาตลอด เออสองร้อย สองร้อยมีใครเอาไหมกระเป๋า เป้เป้ เป้สอง เอาเป้สองร้อย อ่ะ โยเนก โยเนกนะครับโยเนก โยเนก โยเนก มา มา จับ ได้ เฮีย อัด ใช่ป่ะ ใช่อัดป่ะ อะไรวะ อ่า หก หก เหลือ เหลืออีกหกนะครับอ่า นี่นี่นี่ เดี๋ยวนี้น้อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดู ปั๊บ ขออนุญาตครับเสตุ้มครับเสตุ้มเสตุ้ม เสตุ้มเอาให้ให้นนให้ป๋าเพียแจก อะไรวะ ทำไมได้แต่นี่แล้วเราไม่เห็นมีชื่อเลยเนี่ย เออใครเป็นคนใส่ชื่อเนี่ย อะไรวะ ต่อไปเป็น ต่อไปเป็น อันนี้ อะไรแล้ว พับเปอร์แวร์ ไดเกต หมอนันครับหมอนัน หมอนันหมอนันมารับรางวัลก่อน ไม่เอา พับเปอร์แวร์ครับ อ่าไปให้ป๋าแจก อะไรวะไม่เห็นมีชื่อเราเลย อะไรวะ อะไรวะ มันจับยังไงไม่มีชื่อเราเลยเนี่ย
ไม่อยากได้หรอก
เรียกวะ เออเอา อันนี้อะไรหมอน เอาหมอนหนึ่งอัน หมอนหมอนลงหมอน ไอ้นี่อะไรนะ ชาดา ชาดารับหมอนไหม อะไรวะไม่เห็นมี วะ อะไรเนี่ย กูละ ป๋าคนจับไม่ได้อะไรเลยเนี่ย มันจับไงเนี่ย ต่อไปเป็น อันนี้อะไร อ่าอ่ากบใหญ่ ไอ อ่าไม่แย่งกันไม่แย่งกัน อันนี้รางวัลใหญ่เอาหมอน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 ลอย หมอน ต้องมาชื่อกูเลยวะ เยอะไปแล้วโอ้ย โอเคโอเคโอเค ทำตัวดีๆไอ้ ไอ้ปอเมาเปล่า เมาป่ะน่ะ พัดลม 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 เฮ้ย ขิงมา เอาน้องขิงครับน้องขิง แม่มันอยู่ไหนวะ เอาให้พ่อมาให้พ่อรับแทน เอากูวะกูจะเหลือเงินอีกห้าร้อยด้วยวะ เฮ้ย <laughs> อ่ะอ่ะ ไปครับกองใหญ่ครับ กองใหญ่ได้แก่ เฮ้ย กล้อง อะไร เนี่ยเอาเงินห้าร้อยห้าร้อยโอเคเหลืออีกห้าชิ้น เหลืออีกสี่ชิ้น ไม่มันเหลือห้าร้อยอีก เออ เอ่อต่อไปห้าร้อยสี่รางวัล ห้าร้อยสี่รางวัล ไม่ไม่ไม่พี่จับทีละหลับตาหลับตาปิดก่อน เอาละดอโอ้ยจิตไม่มีเลยวะไอ้ห่าเอ้ย เออ ห้าร้อย ชิ้นที่หนึ่ง ดักแก่ ลูกสาวกู เออเนี่ย เอาโดนเงินอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกก่อนมาอีกคนก่อนแล้วมาอีกคนก่อนเดี๋ยวมาอีกคนก่อนมาอีกคนก่อนคนละครึ่ง เฮ้ยแล้วชื่อกูมีไหมเนี่ย ทำไงกันเนี่ย อะไรวะ ปุ๊บ ใจเย็นนะน้องเอาพี่กันเลย อะไรตัวเองก็ไม่ได้ ใครวะ เสียใจ อะไรเนี่ยพี่ตา ข้าเบียร์ ให้น้อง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  อ่ะโอ้ โอเค เอาถ่ายรูปดิ เหลืออีกสอง ให้แพทให้แพทห้าร้อย ไม่ไม่เอาไปค่าเบียร์ด้วยลูก ค่าเบียร์เห็นไหมล่ะ อ้าวเหลืออีกสองชิ้น แพท ห้าร้อยสองใบ ห้าร้อยทุกเหมือนกันเลยมึงไม่ต้องยิ้มกูก็ไม่ได้ กูก็ไม่ได้ อ่ะทีละเนี่ยทีละดีกว่า ทีละดีกว่า เอ้ย อะไรวะ
ไม่เห็นอยากได้เลยเธอ
พี่หนุ่ย รับห้าร้อยไม่เอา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 ค่าเบียร์ ให้ค่าเบียร์ห้าร้อย ว้าวโต๊ะมาโต๊ะมาเอา โต๊ะมาเอาอย่างนี้ก็ได้เหรอ แต่ถ้ามันได้ปุ๊บแล้วกูก็จะเอานะ โต๊ะก็ไม่เอา พี่วีวี ได้ห้าร้อยได้ห้าร้อย เราคู่กัน คนละห้าร้อย ห้าเบียร์ห้าเบียร์ คน แล้วค่าเบียร์ โน้ตมาคืนให้พี่ห้าร้อย โน้ต ห้าร้อยสองใบ เอาห้าร้อยเอาเอาร้อยเอา เฮ้ย
ไปแล้วนะ คือคนที่ไม่อยากจะได้ของใคร ไม่อยากได้ของใคร จริงๆนะ
ทำไมร้องไห้ล่ะ
มันสุดๆแล้วอ่ะ เขาไม่ให้อ่ะ
อ่าประมูลไหมเป้อะ เป้เริ่มจากสองร้อยเป้เริ่มจากสองร้อย
ไม่รอรางวัลใหญ่กว่าเหรอ
ให้ใหญ่ขนาดไหนให้ใหญ่โตมาจากไหนก็ไม่รอ
เอ้าเดี๋ยวถ้ากลับได้ชื่อแล้วโอ้โหเสร็จเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เอาไม่อยากได้มีคนไม่อยากได้ มันหมดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอสองเกมยังครับ พี่เน อีกเซตหนึ่ง อ่าขอสามโอเคลงขับรถดีๆ ส้ม ครับ ส้มมานั่งกินเบียร์ดีกว่าลูกมา ส้ม ได้ มากินเบียร์พี่ดีกว่า เออ ตัว พี่เปิดตัว วีระ จาน ใครจะไปซื้อให้เนี่ย
เขาเรียกเห็นเขาเรียก
เดี๋ยวพี่ เออทำอะไรกันนะผมเนี่ยอ๋อเตรียมของไว้แข่งพรุ่งนี้ เออขอแห้งจังเลยเนี่ย เออขอแห้งจังเลยหมดยัง
ได้แต่เด็กๆอ่ะ แล้วกวนมาวันเสาร์เนี่ย
เออ ขออนุญาตนะครับ สมาชิกเราท่านใดที่หิวข้าว หรือท่านใดที่ยังไม่เก็บไม่ทานข้าวนะครับ ขอเชิญนะครับตอนนี้เราจะเก็บ อีกสิบห้านาทีลูกใครยังไม่ได้กินข้าวมาก่อน มาเลยลูกมาเอาข้าวไปกินก่อนเร็ว ใครยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ หรือใครหิวแล้วหรือใครจะตุนไว้นะครับเพราะว่าทางร้านเขาจะเก็บละ
สงสัยสิบแปดมกรา
ผมก็ยังไม่ได้
เย็นส่งเหรอ
เยสุเยสุ
ของใครอ่ะ โอ้โหมันที่หาย
ก็ขับตามกันออกมา
อ๋อมันแถวบ้านอาจารย์เนี่ย ไอ้จรัญสิบสามอ่ะ
บางแว่
สิบสามอ่ะ
ปานเต้น
สิบสามวิ่งเข้าไปเรื่อยๆตรงอย่างเดียว
โอเคโอเค
เละเทะ
ก็จะกลับด้วย
เยี่ยม
ให้หมดแก้วก่อนจะไม่ชี
เยี่ยม พี่ใส พี่ใสพอยังครับ พี่ใสไหม ไม่เอาแล้วนะไปเอาเบียร์ ไปเบียร์สอง ห้องน้ำ ครับ
หมดรางวัลแล้วใช่ไหม หมดรางวัลแล้วใช่ไหม
ครับ
ดีมาก
รางวัลหมด
อ๋อไม่ได้เป็นเรื่องปกติ ปีหน้ามาเอาใหม่
ใช่ ฮัลโหล ไปไหน อ๋อเหรอยังอยู่ใช่ไหม
เอาถุงก๊อบแก๊ปป่ะ นี่มัน ไปแล้ว จับแล้วค่ะ
ไปมา